อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ วันนี้นะคะ ทางเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ มาเยี่ยมน้องส้มถึงจังหวัดยะลาค่ะ น้องส้มนะคะคงจะได้รู้จักกันแล้วนะคะ จากเทปที่ผ่านมานะคะ น้องส้มเป็นสตรีต้นแบบนะคะ ได้รับรางวัลสตรีต้นแบบ ดอกไม้กลางไฟใต้ จากองค์การออกแฟมแล้วก็มูลนิธิยูนิลีเวอร์ค่ะ วันนี้เครือข่ายของเราก็มาเยี่ยมน้องส้มกันหลายคนนะคะ ก็พาสตรีต้นแบบที่ว่าได้รับรางวัลกันมาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้ายานะสาแลแม่นะคะ น้องดวงสุดานะคะค่ะ น้องส้มเมื่อกี้เราก็ไปเยี่ยมน้องส้มกันที่โรงงานมาแล้วนะคะ ปกติน้องส้มเนี่ยทำงานที่โรงงานแล้วก็ที่ที่โรงงานที่เดียวหรือเปล่าคะ
อ่ามีตอนเย็นไปทำงานเยียวยาที่อำเภอด้วยค่ะ
อืม แล้วทำงานที่โรงงานวันไหนบ้างคะ
ก็ทำทุกวันหยุดวันศุกร์วันเดียวค่ะ
อืมแล้วทำงานที่โรงงานต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็เป็นเสมียนนะคะ เช็คเกอร์
อืมเช็คเกอร์เป็นโรงงานเกี่ยวกับอะไรคะเมื่อกี้เราดูภาพกัน
ไม้ยางพาราแปรรูป
อื
อบแห้งส่งกรุงเทพทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ม อืมเหรอคะน้องส้มทำที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ อืมเจ็ดปีแล้วค่ะ
อืมน้องส้มดั้งเดิมเป็นคนที่ไหนนะคะ
คนจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
น้องผู้อ๋อแล้วก็มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วคะ
ก็ยี่สิบยี่สิบปีได้แล้วมั้งคะ
อืมยี่สิบกว่าปีแล้วก็มาทำงานโรงงานนี้ประมาณเจ็ดปีนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะมีลูกๆกี่คนเอ่ย
สี่คนค่ะ
สี่คนตอนนี้ปิดเทอมก็
ปิดเทอมกลับบ้านยายค่ะ กลับหนองบัวลำพู
อื ม <laughs> นี่น้องดวงก็ ตอนนี้น้องดวงเขาก็ที่ผ่านมาเขาก็สูญเสียทั้งคุณพ่อนะคะแล้วก็คุณปู่นะคะน้องดวงมีอะไรจะแนะนำน้องส้มบ้างไหมคะ
แม่อยากจะถามพี่ส้มว่าเอ่อ หลังจากที่เราได้ได้กลายเป็นผู้สูญเสียแล้วเนี่ยเรา เอ่อได้รับการเยียวยาหรือพัฒนาเอ่อการเยียวยาจิตใจจากหน่วยงานไหนบ้าง แล้วก็ตัวเองเนี่ย ได้เปลี่ยนตัวเองมากแค่ไหนหลังจากเราสูญเสียค่ะ
ก็ก็มี อ่า นักจิตที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลาค่ะ เข้ามาช่วยเหลือเยียวยาจิตใจ
อืม
แล้วก็พยายามหาอาชีพเสริมให้เราไม่ไม่ไม่อยากให้เครียด เพราะว่าหลายๆหลายๆครอบครัวก็พอสูญเสียสามีแล้ว ก็จะมาเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ รายรับรายจ่าย
อืม
เพราะว่าทุกคนก็ต้องกลายมาเป็นเสาหลักของบ้านแทนสามีที่เสียชีวิตอะค่ะ
อืม แล้วน้องส้มเนี่ยเยียวยาตัวเองยังไงบ้าง ค่ะ
ก็จะพยายามคิดถึงลูกให้มากๆอะค่ะ
อื ม
คิดถึงอนาคตของลูกอะ
ค่ะลูกเป็นกำลังใจเรา
ใช่ค่ะ
อืม
ลูกอยู่วัยไหนบ้างแล้วคะ
ก็มี สิบหก ปี สิบสาม ปี สิบเอ็ดปี
อืม
แล้วก็ เจ็ด ปีค่ะ
อืมสี่คน
อืม แล้วส้มทำยังไงล่ะทีนี้ภาระทางเศรษฐกิจที่ต้องแบกรับ
ก็ ส่วนไหนประหยัดได้ก็ต้องประหยัดค่ะ
อืม
แล้วเห็นเคยได้ทราบมาว่าน้องส้มเคยเพาะเห็ด
ใช่ค่ะกะว่าถ้าเกิดว่าโรงงานเขาจะยื้อไปอีกส้มก็จะกลับมาทำเห็ดอีกคือเขามีเขามีข่าวมาเรื่อยๆอะค่ะว่าเขาจะขาย
ว่า อ๋อ
เขาจะไม่ทำมันจะเจ๊งแล้วอะไรประมาณนี้หนูก็เลยท้อก็เลยแบบหยุดทำไปก่อนเห็ด
อ๋อ
เพราะว่าเราทำเราไม่มีดินของเราใช่ไหมมีที่แต่เรายังไม่ได้ถมดินไม่ได้
อ๋อ
คือมันยังทำอะไรไม่ได้อะค่ะตรงนั้นก็เครียดถ้าทำก้อนขึ้นมาแล้วแล้วถ้าโรงงานปิดเราจะไปไว้ไหน ก็เลยหยุดก่อนนะคะ
อ๋อ ก็คือ
แล้วคิดจะกลับมาทำอีกไหมคะ
คิดค่ะคิดอยู่
อืม น้องส้มรู้สึกยังไงบ้างคะเพราะจริงๆแล้วก็เป็นคน
ใช่ค่ะ
จังหวัดอื่นเนาะมาจากอีสานด้วย <laughs> รู้สึกยังไงรู้สึกอยากกลับบ้านไหมหรือว่ายังไง
ก็มี อ๋อไอไออยากกลับบ้านนั้นยังค่ะแต่ว่าเวลาเราออกข้างนอกอะค่ะออกใช้ชีวิตประจำวันมันก็มีหวาดระแวงมั่งเนาะ
อย่าง อย่างล่าสุดที่เกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ที่ยะลานะ
ค่ะ
อะไรแบบเนี้ย น้องส้มรู้ข่าวแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็ท้อเหมือนกันเนาะว่าเมื่อไหร่มันจะสงบ
อืม
ยะลาน่าอยู่มากเลยอยากให้สงบถ้าไม่มีตรงนี้อะสามจังหวัดเราเนาะ
อือฮึ อืม
ไม่รู้ดิหนูก็ชินทางนี้อะหนูไม่อยากกลับแล้วหนองบัวลำพู <laughs> ใช่ค่ะอยู่ที่นี่มานานแล้ว
แสดงว่าผูกพันกับจังหวัดยะลา ยี่สิบกว่าปี
คือรู้สึกที่นี่เหมือนเป็นบ้านเลยไหม
เหมือนบ้านเลยค่ะ
เหมือนบ้านนะ แล้วอะไรที่ทำให้ส้มรู้สึก ประทับใจ เนี่ยที่ยะลาเนาะ แล้วก็นับว่าเป็นบ้านอีกหลังนึงอะไรเงี้ย แล้วก็แม้ว่าจะเกิดสถานการณ์แล้วก็ยังรู้สึกผูกพัน แล้วก็ ยังไม่อยากย้ายกลับไปไหน อะไรที่ทำให้เรารู้สึก รู้สึกดีๆ รู้สึกประทับใจกับที่นี่
ก็ มันอุดมสมบูรณ์อ่ะนะ
อือฮึ
งานก็หาง่าย
อืม
เงินก็ใช้คล่องหาได้
อืม
แล้ว
อืม
ไม่รู้อ่ะส้มรักอ่ะรักรักที่นี่อ่ะ
จ้ะ จ้ะ แล้วผู้คนเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะ
อือฮึ
เขาไม่แบ่งแยกเลย
อืม
จะไม่แบ่งแยกกัน
อืม
ก็จะอยู่ร่วมกันได้อะค่ะ
อืม แล้วตอนเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆที่สามีเราเสียจ้ะ เพื่อนร่วมงานที่เป็นมุสลิมเนี่ย เขาดูแลเรายังไงบ้าง
เหมือนกับมีอยู่คนนึงบ้านแกอยู่ไม้แก่น
อือฮึ
แกได้ยินส้มโทรถามแฟนแกเพราะแฟนแกเป็นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะแล้วก็เขามีเพื่อนเขาที่อยู่
อืม อือฮึ
ที่เกิดเหตุอะค่ะ
อือฮึ
เผื่อเขาจะมีเบอร์โทรเผื่อเขาจะโทรเผื่อเขาจะ ติดตามข่าวอะไรให้เราได้บ้าง
อือฮึ อือฮึ
ส้มโทรหกโมงเช้าวันนั้นที่ตอนที่ยังไม่เจอศพเนาะ
อือฮึ อือฮึ
อ๋อ
โทรไป
ไม่ได้เจอวันเดียว
ถาม ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะเกิด
อืม วันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้น
อืม
เหตุวันที่ยี่สิบไปเจอศพเอาวันที่ยี่สิบเอ็ดอะค่ะ
ถึงจะไปหา อือฮึ
เมียเขาอ่ะเป็นเป็นเพื่อนส้ม
อือฮึ
พอแกได้ยินแกมาเลยพี่แกมาจากไม้แก่นอ่ะแกขี่รถตรงมาเลย
อืม อืม โอเค
แกแกอยู่น่ารัก
อ่าฮะ มีน้ำใจนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มีส่วนที่ทำให้เรารักผูกพันกับที่นี่
ผูกพันที่นี่ด้วย ค่ะใช่
อืม
อืม
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือน้องส้มกัลยาโสภาศรีนะคะ หญิงแกร่งสตรีต้นแบบของเราอีกคนนึงค่ะ ที่ความรักความผูกพันจากพี่น้องและชุมชนที่นี่นะคะ ที่ยังยึดเหนี่ยวให้เธออยู่ที่นี่ต่อไปค่ะ ตราบอีกนานเท่านานค่ะ พบกับเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ได้ใหม่ในตอนต่อไป อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงอย่างมีพลังโดย เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ Oxfam The United Nations Democracy Fund มูลนิธิฮิลาลอามาร์ ฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์